หญิงชายหลายคนรับผิดชอบใจตัวเองไม่ได้ เช้าสายบ่ายเย็นเป็นผู้ใหญ่นอกบ้าน พอเข้าบ้านตอนค่ำๆกลายเป็นเด็กทันที ใครมีหน้าที่การงานได้ยาวนาน คนนั้นจะถูกตัดสินโดยสังคมว่าเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบแล้วไม่ต้องเบียดเบียนไม่ต้องพึ่งพาใคร ยืนได้ด้วยขาหายใจได้ด้วยจมูกตัวเอง แต่หญิงชายหลายคนเช้าสายบ่ายเย็นเป็นผู้ใหญ่นอกบ้าน พอกลับเข้าบ้านตอนค่ำๆเท่านั้น กลายเป็นเด็กทันที คือรับผิดชอบสารพัดงานภายนอกได้เป็นร้อยแต่รับผิดชอบใจตัวเองใจเดียวไม่ได้เอาไม่อยู่ ยังต้องฝากความรับผิดชอบไปกับคนใกล้ตัวหรือครอบครัวญาติพี่น้องไม่เลิก ยิ่งเครียดกับความรับผิดชอบนอกบ้านเท่าไหร่ ยิ่งมีข้ออ้างที่จะปัดภาระโยนความรับผิดชอบทางใจให้คนในบ้านมากขึ้นเท่านั้น ถ้ายังรับผิดชอบใจตัวเองไม่ได้ อย่าหวังว่าจะรับผิดชอบใจคนอื่นได้ เอาแต่สงสารตัวเองไม่เห็นใจคนอื่นร่ำไป เอาคนสองคนที่รับผิดชอบใจตัวเองไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน ผลคือเหนื่อยใจทั้งคู่ ไม่ได้ที่พึ่งดังใจทั้งคู่ ต่างฝ่ายจึงต้องต่างแยกย้ายหนีหายจากกันและกันไปอย่างรวดเร็ว เอาคนที่รับผิดชอบใจตัวเองได้มาอยู่กับคนรับผิดชอบใจตัวเองไม่ได้ ผลคือมีคนหนึ่งเหนื่อยใจข้างเดียว อีกคนติดแจอยากเกาะอยากได้ไว้เป็นที่พึ่งไม่เลิก แม้ปากจะบอกว่าไม่ถูกใจพร่ำบ่นอยากเอาโน่นเอานี่อยากให้คนใกล้ตัวเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ให้เลิกก็ไม่เอา เพราะไม่รู้จะเจอที่พึ่งทางใจป้ายหน้าอีกไหม เอาคนที่รับผิดชอบใจตัวเองได้ทั้งคู่มาอยู่ด้วยกัน จะสบายใจหายเหนื่อยเป็นศาลาพักร้อนให้กันและกันหลังเดินทางร้อนๆลำบากลำบนมาทั้งวัน เพราะคนเราเมื่อรับผิดชอบใจตัวเองได้ จะมีแก่ใจเห็นใจเป็นห่วงอยากแบ่งเบารับผิดชอบใจคนใกล้ตัว คิดปัดเป่าทุกข์คิดพอกพูนสุขให้แก่กันและกัน แม้ปากไม่พูดแต่มือไม้และสายตาก็เป็นไปในทางนั้น สัมผัสได้ด้วยใจพร้อมๆกันเช่นนั้น ความทุกข์ความเข็ดหลาบในชีวิตคู่ เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดให้กันไม่ได้ แต่ให้ป้ายบอกหรือสัญญาณเตือนกันได้ คือถ้าเจอคนที่เอาแต่รับผิดชอบเรื่องหน้าตาเป็นแค่แต่งหน้าแต่งตัวให้หล่อสวย ทว่ารับผิดชอบแต่งจิตแต่งใจให้งามไม่เป็น ชอบเป็นที่พึ่งทางตาให้คนอื่น แต่วิ่งขาขวิดหาที่พึ่งทางใจให้ตัวเอง เห็นชัดเช่นนั้นแล้ว ก็จงเป็นที่พึ่งทางใจอยู่ห่างๆ อย่าหลวมตัวเป็นที่พึ่งทางใจที่ใกล้ชิดเด็ดขาด เพราะแนวโน้มคือเมื่อเวลาผ่านไป ภาระจะไม่เบาลง แต่กลับจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ถึงตอนนั้นให้ถามว่าแก้อย่างไร คงต้องคิดถึงการเลี้ยงเด็กสักคนให้โตขึ้นเป็นคนรับผิดชอบใจตัวเองได้ ใช้เวลากี่ปี ใช้อุบายวิธีกี่ร้อย ก็นั่นแหละ ไม่ต่างกันเท่าใดนัก